คามูซีพลัสกัญชง เครื่องดื่มเสริมสุขภาพ เครื่องดื่มวิตามินซีแบรนด์แรกที่ผสมสารสกัด CBD จากใบกัญชง ซึ่งมีสรรพคุณบรรเทาความเครียด ลดความวิตกกังวล ช่วยให้นอนหลับสบาย พักผ่อนได้เต็มที่ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมจาก น้ำองุ่นขาว กาบา สารสกัดจากผลคามูคามู และวิตามินซี 200% มีให้เลือก 2 สูตร 1. Honey Lemon กลิ่นน้ำผึ้งมะนาว มีส่วนผสมพิเศษวิตามิน B complex และ L-theanine 2. คาโมไมล์กลิ่นคาโมไมล์ซึ่งมีส่วนผสมพิเศษ คาโมไมล์ เลมอนบลาม และทริปโตเฟน ทั้งสองสูตรนี้กลิ่นหอม รสชาติอร่อย ดื่มง่าย น้ำตาลน้อย ดีต่อสุขภาพ